รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องโครงสร้างของหุ่นยนต์ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่แกะกล่องเลยนะครับ นี่คือรายการเมืองหุ่นยนต์หรือ Robot Land นะฮะมีผมหนุ่ยพงศ์สุรันพึกษ์นะครับดำเนินรายการ ก็ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ เปิดโลกเข้าสู่โลกยุคใหม่นะครับในเรื่องการสร้างสรรค์พัฒนาแล้วก็ผลิตหุ่นยนต์ขึ้นมา ในเมื่อทุกวันนี้นะครับโลกการเรียนรู้ไม่ได้อยู่เฉพาะในห้องเรียนแล้ว นอกห้องเรียนก็เรียนได้ และนี่จะเสมือนห้องเรียนในฝันของน้องๆเลยนะครับ เพราะว่ารายการนี้จะนำเสนอเรื่องล้ำสมัยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เราจะนำเสนอเรื่องการเรียนรู้หุ่นยนต์กัน เดี๋ยวนี้หุ่นยนต์เรียนรู้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ต้องเป็นเรื่องของนักวิชาการที่เขาต้องอาจจะใส่แว่นหนาเตอะหน่อยนะครับ ทรงภูมิหน่อย มีอายุเยอะหน่อย แล้วก็ไปผลิตสร้างหุ่นยนต์นะครับ เพื่อจะใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ แต่เดี๋ยวนี้ครับผู้ผลิตของเล่นนะสร้างสื่อการเรียนการสอนยุคใหม่นะครับ นี่แบบที่เราเห็นกันด้านหน้านี้เลย กลายเป็นหุ่นยนต์ที่มีดีไซน์เทพๆเท่ๆหลายตัว ฉะนั้นน้องๆ หนูๆทุกคนนะครับที่อยู่หน้าจอตอนนี้ ถ้าใครมีอายุตั้งแต่ สี่ ขวบขึ้นไปนะครับ จะเริ่มที่จะเขียนหรือพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อหุ่นยนต์ได้แล้ว โอ้โห เริ่มประกอบกัน ในรายการนี้เราจะสอนตั้งแต่การประกอบเลย เราจะมารู้จักอุปกรณ์ทั้งหมดก่อน แล้วเราจะเรียนเขียนโปรแกรมเพื่อจะสั่งให้หุ่นยนต์แบบนี้เนี่ยทำในสิ่งที่เราปรารถนาได้ โอ้โห ฟังแล้วหล่อมากๆเลยทีเดียว วันนี้นะครับเพื่อความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น พี่หนุ่ยมีวิทยากรนะครับจะมาแนะนำให้กับน้องๆได้รู้จักด้วยนะครับสองท่านด้วยกันคร่ำหวอดในวงการวิศวกรรมหุ่นยนต์เลยล่ะ เรียนด้าน Production Design การออกแบบผลิตต่างๆ มากมาย ต้อนรับกันเลยดีกว่าครับ ท่านแรกนะครับ ครูมอณรงค์เดชเทียนสิริพิพัฒน์และอีกท่านหนึ่งครูต้อมธนกฤษหาดทวายการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูหมอครูต้อมนะครับ นี่มาร่วมรายการใหม่กับเราด้วย นี่คือเมืองหุ่นยนต์อ่างั้นถามคำถามแรกก่อนเลยครูหมอครับมาร่วมในวงการหุ่นยนต์นี้ได้ยังไงครับ
โอเค คือผมเองจบทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของ
อ่า อ่า
production design
อ่าออกแบบนะ
พวกใช่การผลิตสายการผลิตอัตโนมัตินะครับในส่วนของเอ่อ
อืม
อาร์ แอนด์ ดี คือวิจัยและพัฒนา
ก็คือทำหุ่นยนต์มาตั้งแต่ต้นแหละ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราในในสักสิบปีที่แล้วผมมีโอกาสได้เดินทางไปครับพร้อมทั้งทีมงานนะฮะ
ฮะ ครับ ฮะ
ได้ไปมีโอกาสได้ดูการเรียนการสอนของสถาบันในต่างประเทศ
ครับ
ว่าเขามีเอ่อสื่อการสอนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ทางต่างประเทศเองก็มีหุ่นยนต์เข้ามา
อืมอืม เยอะไหมฮะ
เป็นเป็นชุดลักษณะแบบเนี้ยฮะ
ฮะ
เอ่อเข้ามาเพื่อจะ ให้เด็กได้มาเรียนรู้กัน
อืม โอ้ดูน่าเล่นมากๆเลยนะอืม
แล้วก็ดูใช่บรรยากาศในห้องเรียนมีความสุขเด็กๆเองเห็นแล้วก็ชื่นชอบมีความอยากรู้อยากเรียนอยากเห็นนะครับอยากทดลองเอ่อมันซึ่งมันก็จะไปตรงกับไอตัวทฤษฎีเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ
ครับ ครับ ฮะ
constructionist ของ Professor Seymour Papert แห่งสถาบัน
อ๋อ
เอ็ม ไอ ที
เป็นศาสตราจารย์เลยท่านนี้
นะครับ เป็นศาสตราจารย์เลยนะฮะ
ฮะ
แล้วก็ท่านบอกว่าการเรียนรู้หรือว่าทฤษฎีการเรียนรู้ของการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองเนี่ยมันจะมีสาระสำคัญตรงที่ว่าผู้เรียนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยความรู้จากครูเพียงอย่างเดียว
อืมอืม
คือต้องต้องมีการเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็
ครับ
ได้มีการทดสอบเรียนรู้ด้วยตัวเองให้มันเกิดความรู้ขึ้นสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองนั่นเอง
ครับ ฮะ
นะฮะจากจากทฤษฎีนี้เนี่ยเราก็นำมาปรับแต่งนะครับเพื่อให้เข้ากับเด็กของบ้านเราเด็กไทยบ้านเรา
ครับ อืม
แล้วก็พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่เราเราเรามีการเรียนการสอนอยู่เนี่ยเพื่อให้เหมาะสมกับกับการเรียนการสอนของเรา
อ่า นี่การเรียนการสอนแบบนี้เขาเรียกว่า learning by doing ใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือเหมือนกับว่าจะเรียนรู้ก็ต้องลงมือทำอ่ะ
ลงมือทำด้วย
โอ้โหนี่น่าสนใจอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมาในรอบสิบปีจนทำให้นี่แหละปรากฏเป็นศูนย์การเรียนรู้แบบใหม่อ่าเดี๋ยวเรามาเล่ากันแต่ว่าถามครูต้อมต่อเลย
ฮะ
ครับ
ครูต้อมเข้ามายุ่งเกี่ยวกับวงการหุ่นยนต์นี้ได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางด้านหุ่นยนต์เลยเพียงแต่ว่า
เหรอฮะ
ผมอยู่ด้านในด้านวงการการศึกษามา
อ๋อ
ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับก็ทั้งการเรียนการสอนทั้งกิจกรรมกลุ่มสำหรับเด็กกิจกรรมอ่าเรียกว่า
ฮะ
walk rally พวกกิจกรรมละลายพฤติกรรมต่างๆพวกเนี้ย
โอ้โหนี่เป็นนักละเป็นนักละลายพฤติกรรมเด็กเข้ากลัวนะฮะกลัวจะตัวละลายฮะ
เราก็ เราก็มองว่า อ๋อ <laughs> กลัวกลัวกลัวละลายเพราะฉะนั้นเรามองว่าเอ๊ะถ้าเด็กเรียนรู้ณปัจจุบันเนี่ยเรียนคนเดียวเล่น
ครับผม
iPad อยู่คนเดียว
อ่า
ไม่มีสังคม กับเพื่อนไม่สุงสิงกับเพื่อน
เขามีสังคมฮะ
มีสังคม
สังคมก้มหน้าไงฮะเขาก้มหน้าเขาอยู่ฮะเขามีความสุขอยู่นะฮะ
อ่าสังคม ก็เลยพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตรงนั้นก็เลยนำกิจกรรมต่างๆมาร่วมในในการก่อนที่จะเรียนรู้พวกหุ่นยนต์เนี่ยมารู้จักกันก่อนมาทำความรู้จักกันมาแชร์ไอเดียกันทำงานเป็นทีมร่วมกันมาฝึก
อ่า อ่า
ก็เลยได้มา
อ่า
สร้างกระบวนการตรงนั้นนำสองสิ่งมามาผสมผสานกันนะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้โหนี่ทั้งสองท่านนี้มีประสบการณ์อย่างโชคโชนนะแล้วก็ปัจจุบันนี้ถ้าใครตามข่าวจะทราบรัฐบาลก็มีนโยบายนะประกาศว่า เราจะเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ อ่าหลายคนฟังโอ้ Thailand สี่จุดศูนย์ เวอร์ชันสี่ เลย เอ๊ะ แล้วเวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม มันอยู่ไหนนะครับ จริงๆ ยุคแรกหรือ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือยุคเกษตรกรรม
ใช่
ไทยเป็นชาติกสิกรรมนี่เรารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และพอมาเป็นยุค สอง ก็คืออุตสาหกรรมเบาอ่าผลิตอะไรเล็กๆ น้อยๆจนมาเป็นยุค สาม ก็คือผลิตอุตสาหกรรมหนัก สังเกตไหมเราเป็นฐานการผลิตรถยนต์รายใหญ่ใน Southeast Asia แล้วก็ส่งออกโลกนะฮะ เราเป็นฐานการผลิตเรื่องอาอีกหลาย ๆ เรื่องนะที่เป็นอุตสาหกรรมหนักเนี่ย ฉะนั้นยุคที่สี่นะเราจะพาทุกคนเข้าสู่ยุคของนวัตกรรมยุคนี้จะเป็นยุค innovation ที่เรากำลังจะพูดถึงสิ่งใหม่ที่จะเป็นไอเดียเปลี่ยนแปลงโลกได้นะหุ่นยนต์เป็นหนึ่งในเรื่องนั้น ฉะนั้นทำยังไงครับจะให้การเรียนการสอนมันจะสอดคล้องกับนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยครับ
โอเค คือตอนนี้เนี่ยอย่างวันนี้นะฮะเราจะเริ่มการเรียนรู้กันก่อนโดยใช้ชุดนะฮะมาทำความรู้จักกันก่อน ว่าเอ๊ะไอชุดหุ่นยนต์ที่เราจะมาเรียนกันเนี่ย
อ่า อืม
หลายๆตอนเนี่ยฮะมีการทำงานยังไง แล้วก็ไอตัวที่เราจะเอามาใช้เนี่ยมันทำงานอะไรกันยังไงบ้าง
อืม อืมอืม
นะเพื่อให้เด็กๆได้เอ่อเข้ามารับรู้ว่าเอ๊ะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีความสำคัญยังไง
ครับผมอ่าครูต้อมนะครับคิดว่าไงฮะ
อ่าครับผมเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ยในอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมีความสำคัญที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์แต่ละอย่างว่ามันมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
ครับ ฮะ อ่า
จะมาประกอบหุ่นยนต์อะไรได้บ้าง
โอ้โห
มีความสามารถอะไรได้บ้างนะครับ
นี่ตอบสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการเลยที่มีต่อ Thailand สี่จุดศูนย์ เขาบอกว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้อ่างั้นเรามาสนุกรู้พร้อมกันเลยครับ
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
เอาละหลังจากพูดพร่ำทำเพลงกันมาพอสมควรเราลงมือทำกันเลยดีกว่าแหมวันนี้ผมชอบฉากหลังของรายการเรามากเลยนี่ฮะ Learning by Doing อ้าวจับภาพกว้างหน่อยนี่พร้อมวันนี้ครับผมมีสมาชิกมาเพิ่มด้วยครูบาน้องแฟรงกี้และน้องไทยครับขอถามครูบาก่อนครูบาสอนอยู่ที่โรบอทไทยแห่งนี้อ่าวันนี้เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างอุปกรณ์เยอะแยะเลยบนโต๊ะฮะ
ครับก็จะมีตัว controller นะครับแล้วก็มอเตอร์นะครับแล้วก็เซนเซอร์ต่างๆครับในการที่เราจะนำมาต่อครับเพื่อสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาหนึ่งตัว
อืม โอ้โห นี่ครับอ้าวเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ตรงหน้ากันหน่อยว่ามันมีอะไรกันบ้างครูบาครับ
ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยครับขาดไม่ได้เลยครับหัวใจหลักสำคัญก็คืออันนี้เป็น
อืม
Intelligent Brick ครับผมหรือว่าเครื่อง
อืม
controller นะครับในการที่เราจะนำโปรแกรมจากคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับผมอัปโหลดลงไปเพื่อสั่งให้เซนเซอร์หรือมอเตอร์ต่างๆทำงานได้
อืม ฮะ อืม
ครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวสายแลนครับผมสายแลนเนี่ยนะครับทำหน้าที่เชื่อมต่อครับระหว่างมอเตอร์นะครับแล้วก็เซนเซอร์เนี่ยนะครับเข้ามาที่เครื่อง
เยี่ยม อ่า
controller นะครับผม
ไอสายแลนนี่เป็นหัวแบบ อาร์ เจ สี่สิบห้า เหมือนกับคอมพิวเตอร์ไหมครับ
อ่าไม่เหมือนครับอันนี้จะเป็น
แล้วฮะ
สายที่เป็นหก pin ครับผมก็จะแตกต่างจากสายโทรศัพท์ครับที่อ่าครับสายโทรศัพท์ปกติเนี่ยจะมีอยู่สี่
อ่าไม่เหมือนกัน
สี่ pin นะครับผมอันนี้เนี่ยจะมีอยู่หกครับผมก็จะเป็นสายเฉพาะของเขา
อ๋อ เพื่อที่จะใช้งานของหุ่นยนต์ได้อ่าและมีอะไรครับ
ใช่ครับผม ครับ ต่อไปก็จะเป็นมอเตอร์ครับผมก็จะเป็น large large motor นะครับก็จะเป็นเอ่อ
ครับ
servo motor ครับผมด้านในเนี่ยนะครับของมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะมีมอเตอร์นะครับแล้วก็เชื่อมอยู่กับตัวเฟืองชุดเฟืองด้านในครับเพื่อเอ่อทำอัตราทดนะครับแล้วก็ให้แรงบิดที่สูงขึ้น
ครับ อืมนี่
ครับคราวนี้ก็ต่อไปครับก็จะเป็นเอ่อ medium motor นะครับ
นี่
เจ้าตัว medium motor เนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว large motor ครับแต่ว่า medium motor เนี่ยนะครับจะถูกทดเฟืองมานะครับเพื่อให้อัตราเอ่ออัตราเร่งครับหรือว่า
ครับ
torque เนี่ยสูงกว่าเจ้า
อืม
large motor ครับ
นี่เป็นรถแข่งเลยนะเนี่ยมีอัตราเร่งด้วยอ่ะอ่าอ่าแล้วมีอะไรครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นตัวเซนเซอร์แหละครับมอเตอร์เนี่ยเราจะมีอยู่สองชนิดครับผมคราวนี้เนี่ยเจ้าเซนเซอร์เนี่ยก็จะมีหลากหลายครับเพื่อตอบ
อืม อืม อ่างั้นอย่างนี้ครูบาน้องไทยชิ้นต่อไปเรียกว่าอะไรครับ
อ่าตัวนี้ครับ
อ่า
อ่า
Touch sensor
เอาละเอาละอ้าวเรียกถูกนะเรียกว่าอะไรนะ
Touch sensor
touch sensor มันคืออะไร touch sensor
อ่าว่าทำงานยังไง
เป็นเหมือนเซ็นเซอร์ที่เอาไว้กดแล้วมันจะทำงานตามโปรแกรมที่เรากำหนด
โอ้แล้วจะกดยังไงนะนิ้วไม่มีเลยเนี่ย
อ่า
กดแล้วทำงานได้อ่าแล้วไงต่อฮะ
หลักการทำงานของมันก็คือมันจะมีเป็นตัวเชื่อมที่จะเชื่อมกับสายไปตัว controller
ครับ
แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะทำทำหน้าที่เป็นเหมือนต่อไฟให้มันทำงานครับเวลากดลงไปปุ๊บมันก็จะทำงานตามที่เราตั้งเอาไว้
อืม โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยหุ่นยนต์นี้มันรับคำสั่งแบบด้วยความซื่อสัตย์ภักดีเลยนะ
อ่า ครับ
สั่งมันยังไงมันทำตามนั้น
ได้
อ่า
อ่า
อ่ามีชิ้นไหนต่อครับครูบา
ต่อไปครับผมก็จะเป็นเซนเซอร์ครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเอ่อ color sensor นะครับ
กล้องนี่
อ่าไม่ใช่ครับเป็นตัวหลอดไฟครับอ่า
อ๋อหลอดไฟนะอ่า
ตัวนี้เนี่ยจะมีเอ่อทำหน้าที่เนี่ยในการส่งแสงครับทีนี้เนี่ยก็จะเป็นในในใน
อ่า
color sensor เนี่ยของตัวนี้เนี่ยจะมีตัว reflect light นะครับก็คือจะส่งแสงเนี่ยไปที่พื้นนะครับแล้วก็จะมีแสงที่กระทบกับตัวพื้นครับแล้วก็จะมีแสงที่สะท้อนกลับเข้ามาในตัวเซนเซอร์ครับอ่าเจ้าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ทำงานเป็น
ครับ ครับ อืม อ๋อ
reflect light ครับการสะท้อนกลับของแสง คราวนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถวัดว่าอย่างเช่นเราเอาตัวเซนเซอร์เนี่ยนะครับไปเทียบกับที่พื้นนะครับ
อืม
พื้นสีขาวก็จะมีค่าแสงที่สูงกว่า เพราะว่าการสะท้อนกลับเนี่ยสูง
อืม
แต่พอเราไปวัดกับพื้นสีดำเนี่ยนะครับค่าแสงก็จะ
อ่า
drop ลงเพราะว่าการสะท้อนกลับเนี่ยมันน้อยครับ
อ่าใช่
ต่อไปก็จะเป็นตัว gyro sensor ครับ
ครับ
อ่านะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ gyro sensor เนี่ยนะครับสามารถวัดองศามุมเลี้ยวต่างๆได้นะครับ หรือว่าองศาการเอียงของตัวหุ่นยนต์นะครับ
ครับ
โดยเจ้า gyro sensor เนี่ยลองไปอ่านหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็พบว่าเจ้าเจ้าตัวนี้เนี่ยครับจะมักจะติดอยู่ในเรือรบครับที่บรรทุกเครื่องบิน
อืม
เพราะว่าตัว
อืม
gyro sensor เนี่ยสามารถรู้ว่าเรือเนี่ยครับเอียงไปทางซ้ายทางขวา เพื่อถ่ายเทน้ำใต้ท้องเรือเพื่อให้เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยอยู่นิ่งได้
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่
ครับเจ้าตัวนี้เนี่ยดัดแปลงมาจากตัวนั้นเลย
เพราะว่าใต้ท้องเรือจริงๆจะมีระดับน้ำอยู่นะเพื่อจะถ่วงทำให้มันไม่เกิดการโคลงเคลงมากเกินไปนะนั่นหลักการเดียวกัน
อ่าใช่ครับ อ่า ใช่ครับหลักการเดียวกันเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่ะแล้วมีอะไรต่อครับ
ก็ ต่อไปเป็น อัลตราโซนิกนะครับ ultrasonic sensor
นี่อ้าวเดี๋ยวขอถามนี่ทดสอบนักเรียนหน่อย
อ่า อ่า
อัลตราโซนิกมีคุณสมบัติอะไรครับ
อ่าลองแผนที่ครับ
เอาไว้ทำไงครับ
มันจะส่งคลื่นเสียงออกไปครับ แล้วก็ถ้ามันมีสิ่งของกั้นอยู่ มันก็จะส่งกลับ พอส่งกลับปุ๊บแล้วมันก็จะรู้ว่ามันเจอเราแล้วมันก็จะทำตามสิ่งที่เราตั้งเอาไว้ในโปรแกรม
อ๋อ อ่าอุปกรณ์ต่อไปชื่ออะไรฮะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อินฟราเรดเซนเซอร์
อ้าวแฟรงกี้ช่วยอธิบายหน่อยมันทำไงได้ อินฟราเรดเซนเซอร์เนี่ย
อินฟราเรดเซนเซอร์ก็จะมีตัวจับ
อ๋อ อินฟราเรดใช่ไหมอินฟราเรดก็คือ
ครับผมใช่ครับ
อินฟราเรดครับ
แสงเหนือม่วงเนี่ยนะอ่า
อ่า ครับ
แล้วไง
มันจะมีตัวจับอยู่ตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะปล่อยแสงออกไปตรงนี้เสร็จปุ๊บถ้ามันมีสิ่งของอยู่มันก็จะสะท้อนกลับไปตรงไอ้ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะรู้แล้ว
โอ้โหรู้ได้เลยนะ
อ่า
ก็เหมือนรีโมทคอนโทรลใช่ไหมเหมือนเวลาเราควบคุมกดรีโมทไปที่โทรทัศน์มันก็รู้ใช่ไหมรับคำสั่งได้
ใช่ครับอ่า ใช่ครับแต่ทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเราจะประยุกต์นำอินฟราเรดนะครับตัวสัญญาณอินฟราเรดเนี่ยมาสะท้อนกับวัตถุคล้ายๆกับตัวอัลตราโซนิกครับ
เออ
ตัวนี้เนี่ยจะสะท้อนกลับโดยคลื่นเสียงแต่นี้จะเป็นสัญญาณคลื่นแสงออกไป
ใช่ แล้วทำไมมันต้องมีทั้งคลื่นเสียงคลื่นแสงในการสะท้อน
ใช่ครับ อ่าครับเพราะว่าเจ้าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวอินฟราเรดเนี่ยเขาผลิตมาเพื่อใช้คู่กับตัวรีโมทอินฟราเรดเพื่อบังคับหุ่นให้หุ่นยนต์ทำงานได้ครับแต่ทีนี้เนี่ยคุณลักษณะคุณสมบัติของมันเนี่ยอีกแบบนึงก็คือสามารถวัดระยะได้เขาก็เลยทำเพิ่มฟังก์ชันมาให้ทั้งสองแบบ
อืม อ๋อ โอ้โห
คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้ทั้งวัดระยะเหมือนเจ้าอัลตราโซนิกได้ด้วยครับแล้วก็สามารถใช้คู่กับรีโมทเพื่อบังคับหุ่นยนต์ได้ด้วย
อ่า เราเลือกได้ว่าเราจะใช้ตัวไหน
ใช่ครับว่าเราใช้ตัวไหน
อ้าว มีอะไรอีกครับ
ครับ
มีอะไรอีกครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นตัวคานครับผม
อ่าอ๋อ
อ่าครับ
ที่สาวสาวอายุเกินสามสิบขึ้นไปนี่ก็บอกต้องขึ้นคานเนี่ยเหรอ หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย มันเป็นยังไงอธิบายคานมีหน้าที่ทำอะไรฮะ
อ่า
มันมันสามารถมาต่อกับหมุดพวกนี้ได้นะ
อ่า
เวลาต่อมันหมุดแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกัน เวลาต่อบางตัวก็หมุนได้บางตัวก็หมุนไม่
อืม
อ่า
ได้
ไหนต่อยังไงทำให้ดูได้ไหมทำยังไง
ลองทดลองดูครับ
ให้มันเป็นรูปร่างขึ้นมา เป็นแขนขานี่ใช่ไหมฮะ หรือเป็นโครงสร้าง
อันนี้เนี่ยอุปกรณ์ยังยังไม่พอเพราะเราเตรียมมาอย่างละชิ้นนะครับแต่นี้เนี่ยให้
มันมีน้อย
อ๋อ
ให้น้องทดลองดูว่า
อ่า
ตัวไหนเนี่ยสามารถต่อและยึดติดกับตัวคานด้วยกันได้หรือว่าตัวไหนที่ต่อแล้วเนี่ยมันจะหลวมหรือว่านี่ครับให้ทดลองดูอ่าครับ
นี่ คานและคานแบบนี้เป็นคานอีกประเภทหนึ่ง
อ่าใช่ครับมี
เหมือนกันนะฮะ อันนี้อีกแบบหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวมาซูมดูใกล้ๆได้
ครับ
อ่ะชิ้นต่อไปเลย เหมือนประแจเลย
ตัวนี้ อ่าครับ
เหมือนพวกไขควงไขน็อตอะไรต่างๆใช่ไหม
เราเรียกว่าเพลาครับ
เพลาอ๋อ
อ่าเจ้าเจ้าเพลาเนี่ยก็จะใช้ควบคู่กับพวกมอเตอร์นะครับหรือว่าจะใช้เพลาเนี่ยไปส่วนผสมกับคานก็ได้ครับแล้วแต่ใช่ครับเพราะมันทำได้หลากหลายอย่างเช่น
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วตรงกับสำนวนไทยที่บอกเพลาๆหน่อยเธอพ่อคุณเนี่ยคือไอ้ตัวนี้แหละใช่ไหมให้มันเพลาๆหน่อยเถอะอ่านี่คือเพลา
อ่า คราวนี้เนี่ยเจ้าเพลาเนี่ยครับก็สามารถใส่เข้าไปเพื่อให้มอเตอร์เนี่ยหมุนอย่างเช่นเราต้องการให้มอเตอร์เนี่ยหมุนตัวคานนะครับ
อ่า
เราก็จะนำเพลาเนี่ยครับเสียบเข้าไปที่แกนกลางของมอเตอร์นะครับ
นี่
อ่าครับมันก็จะพอดีกันนะครับคราวนี้เนี่ยเจ้าเอาเอาคานนะครับเจ้าคานนะครับมาใส่ที่ตัวมอเตอร์อย่างนี้ครับ
ครับ แล้วไงต่อ
แล้วเวลาเราสั่งให้มอเตอร์หมุนเนี่ยมันก็สามารถโยก
หมุนอย่างนี้เลยโอ้โห
ตัวนี้ได้ใช่ครับหรือว่า เราจะใช้เป็นตัวล้อครับ เดี๋ยวจะมีในครั้งถัดไปครับว่าเราจะมาผลิตประดิษฐ์รถกันครับว่ารถเนี่ยต้องใช้เพลานะครับ
อ่า
ใช้มอเตอร์ใช้ล้อ หรือว่าอาจต้องใช้เฟืองต่างๆครับในการทดลองครับผมก็วันนี้ก็มาแนะนำอุปกรณ์กันครับผม
อืม อืม เยี่ยมเลย ครับ อ่า นะครับ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆก็เอาไว้ยึด
อ่าใช่ครับ
ตัวเพลาหรือตัวอะไรต่างๆเท่านี้เอง
ครับ
นี่ก็คือ
อ่าครับ
อุปกรณ์อย่างละหนึ่งชิ้น แต่ของจริงต้องประกอบไปอีกมากมายนะ
ใช่ อ่าใช่ครับ
อาจจะมีบางชิ้นซ้ำบางชิ้นเพิ่มเติมอะไรต่างๆเพื่อออกเป็นรูปร่าง
อ่าใช่ครับ อ่า
ครูบาเสริมหน่อยเรื่องวิชาความรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์เนี่ยเรียนแล้วได้อะไร
ครับก็สำหรับการเรียนรู้หุ่นยนต์เนี่ยครับผมก็จะฝึกในเรื่องการทักษะครับผมแล้วก็รวมถึงสมาธิด้วยครับผมทักษะเนี่ยนะครับก็คือเวลาทำหุ่นยนต์เนี่ยครับก็จะมีการบวกเลขนะครับลบบวกคูณหารต่างๆนะครับว่าเวลาเราได้ข้อมูลเนี่ยจากมอเตอร์มาเนี่ยนะครับมอเตอร์บอกมาว่าได้ข้อมูลมาจำนวนดีกรีเท่าไหร่แล้วเราต้องนำมาบวกลบกับเซนเซอร์เนี่ยนะครับเพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานได้ทักษะเหล่านี้นะครับก็จะฝึกฝนให้เด็กๆเนี่ยนะครับผมได้สร้างครับผมกระบวนการความคิดนะครับต่างๆนะครับแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในห้องเรียนได้อย่างเช่นในวิชาคณิตศาสตร์นะครับหรือว่าวิชาวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพวกแรงโน้มถ่วงต่างๆนะครับเพราะว่าจะต้องนำมาใช้กับหุ่นยนต์ได้ด้วยครับผม
อืม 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 ฮะ โอ้โห ดีเลยดีเลย ฉะนั้นนี่วันนี้นะครับคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจออยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องหุ่นยนต์ตั้งคำถามคำโตๆได้เลยว่าเรียนรู้เรื่องหุ่นยนต์ทำไมต้องรอให้โตก่อนอ่าเรียนได้แต่ตอนนี้เลย ติดตามรายการเรานะครับ เราจะมีเวิร์กช็อปแบบนี้เรื่อยๆนะ เราจะมี learning by doing อ่าเรามาเรียนรู้ด้วยการทำลงมือกันเลย
ครับ
วันนี้เอาบอกก่อน เอาแค่แนะนำเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ ว่าให้รู้จักว่าเป็นอะไร เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะเริ่มประกอบหุ่นยนต์เราจะเริ่มทำหุ่นยนต์ให้เห็นว่าประโยชน์หุ่นยนต์ยังมีอีกมาก เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมีแจกรางวัลด้วยนะครับ จากแกมมาโก้และนานมีบุ๊กจะน่าสนใจขนาดไหนติดตาม แต่ช่วงนี้มี Trick and Tip อ่าเป็นเทคนิคพิเศษนะครับในการพัฒนาหุ่นยนต์นะครับ โดยครูเบนและก็น้องยูครับ ไปชมกันเลย
Trick and Tips.
Trick and Tips
And Tips
สวัสดีค่ะ พบกับครูเบนนะคะ และ
ยูครับนักสร้างหุ่นยนต์ครับ
น้องยู น้องยูนักสร้างหุ่นยนต์นะคะ ในช่วงของ Trick and Tip นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้เป็นครั้งแรกเราก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวอุปกรณ์ก่อนเนาะ
ได้ครับ
ว่า ในชุดอุปกรณ์เราจะมี สอง ชุดก็คือจะมีชุดของตัวนี้ฝั่งนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นชุดของตัว
ใช่ครับ
Home Set ก็คือลักษณะจะเป็นแบบนี้จะเป็นกล่องแบบนี้นั่นเองฟังน้องยูอ่า
ใช่ครับ นี่ครับ
เป็นชุด Home Set สำหรับซื้อไปประกอบที่บ้านอ่าแล้วก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งสำหรับตัวฝั่งขวามือตัวนี้ก็คือจะเป็นเซตของตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
Core Set หรือว่าจะเป็นตัว Education Set นั่นเอง
ใช่ครับ Education Mindstorm
อ่าก็คือจะเป็นกล่องแบบนี้เนาะ ซึ่งสองเซตเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกันแหละแต่ว่ามันจะมีความต่างของอุปกรณ์ในบางตัวนะ
ใช่ครับ
อ่าเรามาดูของตัว
ครับ
Core Set ก่อนเนาะครับ
ครับ
อ่าก็จะมีเป็นตัวอันนี้เราเรียกว่า Controller
ใช่ครับ Controller
อ่าจะเป็น Controller ซึ่งจะมีเป็นตัวแบตเตอรี่มาให้ด้วย มาพร้อมกับแบตเตอรี่
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็จะมีเป็นมอเตอร์
มอเตอร์
เป็น large motor นะคะ
ใช่ครับ large motor กับ
ตัวนี้ลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ large motor
ใช่ครับ แล้วก็ medium motor ครับ
อ่า medium motor หรือ M motor นั่นเองใช่ไหมครับ
medium motor ใช่ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของเซนเซอร์ เซนเซอร์ก็จะมีเป็น ultrasonic sensor อ่า
ใช่ครับ ultrasonic sensor
จะใช้ในการวัดระยะ
ใช่ครับ
ของวัตถุนะครับ ต่อมาเป็น color sensor
ใช่ครับ color sensor
color sensor จะใช้ในการวัดค่าแสงหรือค่าสี
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็
อันนี้จะเป็น gyro sensor
ใช่ gyro sensor
ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ใช้ในการวัดมุม
ใช่ครับวัดมุม
วัดองศาแกน x หรือแกน y ก็แล้วแต่
ใช่ แล้วก็มีตัวกด
อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว touch sensor นะคะ
ครับ
อ่า ในส่วนของตัว Home Set ก็จะคล้ายๆกันเลย เพียงแต่ว่ามันจะมีเป็นตัว อ่า อันนี้ ไอ อาร์ Infrared Sensor อ่า
ใช่ครับ infrared sensor
เป็น ไอ อาร์ sensor นั่นเอง จะใช้คู่กับตัวนี้เป็นตัว Remote Sensor นะคะ
motor โม ครับ
เอ้ยจะเป็นตัว Remote Control ไม่ใช่ตัว Sensor นะคะจะใช้คู่กันใช้บังคับกับตัวนี้ได้คู่กับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบหุ่นเนาะ อ่า สำหรับตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัวถ่าน จะไม่มีตัวแบตเตอรี่มาให้ในชุดของตัว
ใช่ครับ
Home Set เนาะ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของระหว่าง อุปกรณ์สองเซตนี้นั่นเอง
Home set
ซึ่งก็ไม่ต่างกันมากเนาะ
กับ อันนี้
อ่า ในครั้งต่อไปเราก็จะมาทดลองเข้าในส่วนของตัวการประกอบตัวหุ่นกันแล้วเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
บาย
แม่ถือว่าเด็กๆ วันนี้เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในวันหน้า ยอดเยี่ยมจริงๆ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับฮ่าถ้าดูแล้วเข้าใจเนื้อหาของเรา คุณก็มีสิทธิ์ที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้กับ ของรางวัลมากมาย โอ้โห นี่เดี๋ยวขอหยิบดูเลยแล้วกันนะครับ มีหลายชิ้นมากนี่นะครับ มีตั้งแต่ Lego Education Lego ที่เป็นตัวต่อเนี่ยนะเขาเป็นผู้ผลิตไอ้หุ่นยนต์เหล่านี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่
อ่าครับอันนี้เป็นหนังสือของเขาครับ
เป็นเขาเรียกว่าส่วน Lego Education ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีนี่ฮะ มีหนังสือดีๆ จากนานมีบุ๊กส์นี่แจกหลายเล่มเลยนะครับ นี่นะครับ มีหมวกนี่ครับ มาจากไหน มาจากงานนี้เลย ดับเบิลยู อาร์ โอ มันคืองานอะไร น้องทั้งสองคนเห็นว่าเข้าร่วมกันด้วย
มันคืองานแข่งขัน
เงิน
งานแข่งขันหุ่นยนต์ครับ
หุ่นยนต์
ฮะ
ของโอ
ของโอลิมปิก
ของเป็นของโอลิมปิกเลยฮะ
ของ
อ่าเขาเรียกว่า
งานใหญ่ๆเลย
World Robot Olympic โอ้โหนี่นะ
โอลิมปิกใช่ครับ
อันนี้เป็นของที่ระลึกพรีเมียมนะครับ มาจากงานนี้เลยทีเดียว แล้วก็ปิดท้ายนี่ ต้องให้ครูบาบอกหน่อย มี gift voucher จากสถาบันโรบอทชาย
ครับ
ศูนย์การเรียนรู้หุ่นยนต์
ครับ
มันจะให้ยังไงฮะ gift voucher ตัว นี้
Gift voucher นี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะให้สำหรับนักเรียนที่ตอบคำถามนะครับเข้ามาถูกนะครับเป็นคนแรกนะครับผมได้
อ่า
Gift voucher นี้ก็คือเข้ามาเรียนนะครับศึกษานะครับที่ศูนย์การเรียนรู้หุ่นยนต์โรบอทชายนะครับผมฟรีหนึ่งเดือนครับ
ผมไม่อยากถามคำถามเลย ผมอยากเก็บไว้ตอบเอง
ครับ
จะได้ให้ลูกมาเรียนโอ้นี่สุดยอด
ครับ
อ้าว วิธีการเราต้องตอบโดยเท่าเทียมกัน ให้คลิกเข้าไปนะครับที่ Facebook นะครับ ค้นคำว่า ETV Kids อ่านะครับ หรือจะพิมพ์ต่อกันเลย facebook dot com slash etvkids ก็ได้ Kids เด็กหลายคนฉะนั้นเติม S ด้วยนะครับ แล้วไปเจอโพสต์จะมีโพสต์คำถามอยู่นะ
ใช่ครับ
โพสต์คำถามของรายการนะครับ เราจะถามคำถามว่า
เซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับผมเรียกว่าอะไรครับผมนะครับ
อ่าพูดไปแล้วนี่เมื่อกี้
อ่า นะครับระหว่างอัลตราโซนิกนะครับข้อหนึ่งนะครับอัลตราโซนิกนะครับข้อที่สองนะครับอินฟราเรด
โถ
นะครับอ่า
ง่ายมากเลยยังมี
ครับ
choice ให้อีก อ่าฉะนั้นคุณก็เข้าไปตอบนะครับ
ครับ
ในโพสต์ของ Facebook Page ของเรา ETV Kids วันนี้ลาไปก่อน เรามีโอกาสเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เราจะนำเสนอแบบนี้แหละ เพราะว่านี่คือรายการเมืองหุ่นยนต์ เดี๋ยวเราพูดพร้อมกันดีไหมห้า สี่ สาม สอง เพราะนี่คือรายการ
เมืองหุ่นยนต์
เมืองหุ่นยนต์ Robot Land เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
น้องจะเรียนรู้ในเรื่องของมอเตอร์กับเฟืองวันนี้นะครับการทดเฟืองนะครับและไปหมุนแล้วก็สร้าง
อื ม
งานศิลปะ
รูปแบบศิลปะ
อ่
อ่า
ด้วยหุ่นยนต์ยังไงบ้าง
า
แต่วันนี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานในการสั่งงานให้มอเตอร์เนี่ยครับทำงานได้นะครับแล้วก็ให้มอเตอร์เนี่ยหมุนเจ้าแผ่นกระดาษที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับแล้วเราก็จะเอาสีมาลงกัน
อืม อืม
ครับผม
อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย